เขาจะได้รับอะไรกลับไปจากพี่ปู
ผมเชื่อว่า คนทุกๆความชอบคนเราจะมีความชอบหลากหลายนะครับ
ครับ
ฟังจากทุกๆศาลาแล้วเนี่ยน่าจะครบวงจรนะครับบางคนอาจจะได้ของแถมในสิ่งที่นอกเหนือความสนใจที่ตัวเองเคยคิดว่าตัวเองสนใจแบบนี้อาจจะเดินผ่านไปอีกหนึ่งศาลารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ก็โอเคนี่หว่าผมคิดว่ามันมีแต่ความรู้นะครับจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนโครงการแนะแนวสังคมที่ต้องการคนแนะแนวนะครับใครที่กำลังหาแนวอยู่หาทางอยู่ผมว่ามาที่นี่ก็เหมือนเจอครูแนะแนวดีๆ
อ่าฮะ
สักคนหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ
ครับเราสามารถไปติดตามได้ในศาลาฉายไล
ครับ
นะครับพี่โอ อยากจะฝากอะไรถึง
โอว่างานนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะ อย่างโอเนี่ย อ่ะโอชอบนิ้วกลมอย่างเงี้ย
ครับ
จะหาโอกาสได้ฟังพี่นิ้วกลมพูดประสบการณ์หรือพูดอะไรอย่างเงี้ยโอว่าหาได้ยาก
อืม อืม
การที่เราแบบได้มีโอกาสฟรีๆเข้ามาดู หรือไม่ก็ทุกคนนะคะพี่แท็บพี่วิบอะไรอย่างเงี้ยโอว่าเป็นคนที่แบบเอ้ยเราไม่ได้เจอกันบ่อยๆ
ครับ
การที่เราได้ดูฟรีอ่ะมันเป็นโอกาสที่ดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยโอว่างานนี้ไม่น่าพลาดค่ะ
ครับ อ่าฮะ
แล้วโอว่าพี่ปูพูดถูกนะ ว่าคนเราแบบอาจจะรู้อาจจะคิดว่าตัวเองชอบอันนี้ แต่พอฟังแล้วเฮ้ยมันเกิดไอเดีย
อ่า
เอ๊ะหรือว่าเราจะลองทำอันนี้ดูแล้วโอเชื่อเสมอว่า
ครับ
คนเราอ่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบทำตอนอายุน้อยหรืออะไรทุกอายุสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ค่ะโอเชื่อนั้นอย่างขอยกตัวอย่างนะพ่อโอเงี้ย
อ่า ครับ อ่าฮะ
ตอนนี้พ่อก็แบบก็ retire แล้วอ่ะตอนนี้แกมาทำขนมปังนวดทุกวันเลย
อ่าฮะ ครับ
อยู่ๆพ่อก็แบบพ่ออยากทำมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วไม่มีโอกาส ตอนนี้ก็
อ่า
ทำขนมปังอยู่ทุกวันเลยอ่ะโอรู้สึกว่าคนเราไม่ได้เกี่ยวกับอายุแล้วอะค่ะ
อ่าฮะ ครับผมวิบครับของทางศาลาร้อยเรื่อง
โอเคครับ
อยากจะฝากอะไรถึงเขา
มันมีเคยมีคนถามผู้กำกับชื่อดังครับวูดดี้ อัลเลนถามว่ามีเคล็ดลับในการประสบความสำเร็จยังไงบ้าง
ครับ อ่า
เขาบอกมาคำหนึ่งครับเป็นคำว่าshow up ก็คือการมา
อ่า
ร่วมงานน่ะมาแสดงตัวมีอะไรก็ไปเจอเขาอ่ะ
อ่าฮะ
ไปอยากทำหนังก็ไปกองถ่ายไปหาผู้กำกับไปเจอไปแนะนำตัว
ครับ
งานนี้เป็นงานที่ดีมากงานหนึ่งที่จะเปิดโอกาสให้คุณมาแสดงตัว
อ๋อ
คุณจะมีโอกาสที่ได้ทั้งฟังประสบการณ์
ครับ
พี่ๆประสบการณ์ที่เขาเคยทำถูกทำผิด บทเรียนที่เขาเคยเรียนรู้มาเขาเอามาเล่าคุณฟัง
ครับ
คุณได้ยังมีโอกาสได้เข้ามาคุยกับเขา
อืม
แนะนำตัวเขาเอางานให้เขาดูได้นะฮะ
อืม
แล้วก็ถ้าเขินๆเนี่ย ก็ยังมาเจอเขาในงานปาร์ตี้ได้
อ่า
ทำมึนๆหน่อยก็ได้
อ่าอาจจะมาสนิทกันตอนปาร์ตี้ก็ได้ครับผม
ก็คือมันมีหลายวิธีการที่คุณใช้ประโยชน์จากงานนี้มากฮะก็แค่มาแสดงตัวแล้วกัน
อ่า ครับ
ครับ
นั่นคือจากวิปนะฮะพี่แท็บครับผม ครับจากงานที่จะมีวันที่1ที่2พี่แท็บอยากจะฝากอะไรไปถึงคนที่อาจจะตามหาฝันอาจจะต้องการแรงบันดาลใจ
ก็ น่าจะคล้ายๆกับทุกคนนะครับ คือใครที่ยังผมคิดว่าใครที่ยังหาตัวเองไม่เจอ
อืม
แต่ว่า สงสัยว่าอันนี้คือสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือเปล่า
ครับ
ที่เนี่ยอย่างน้อยก็มีตัวอย่างให้ดู มีประสบการณ์จากคนที่ผ่านมาแล้วมาเล่าให้ฟัง
ครับ
ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอะคือการหาตัวเองให้เจอ
อ่า
ถ้าเกิดไม่เจอก็คง ไม่รู้จะหา inspiration ไปทำไม
อ่าอ่าอ่า
ทีนี้ถ้าเราเจอในสิ่งที่เราต้องการแล้ว ถ้าเรามี passion ในสิ่งที่เราอยากทำแล้ว อย่างอื่นไม่ต้องมีคนมาคอยกระตุ้นผมคิดว่าทุกอย่างมันจะไปเอง
อ่า อ่า
แล้วอย่างศาลาของเราก็ผมว่าอาจจะไม่ได้เป็นศาลาที่เขาเรียกให้แรงบันดาลใจกับทุกคน
ครับ
อาจจะเป็นศาลาที่ เปิดโปงว่าอาชีพนี้มันเป็นยังไงจริงๆให้ทุกคนได้รู้ว่านี่คือสิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่า
อืม ครับ
ถ้าใช่ก็ลุย ถ้าไม่ใช่ก็เลิก
อ่า อ่าอ่า
อย่างน้อยเขาอาจจะได้คำตอบอะไรบางอย่าง100 คนอาจจะได้คำตอบสักคนสองคน ผมว่ามันคุ้มมากกับการที่เขาจะไม่ได้เสียเวลาในชีวิตของเขา
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า อย่างน้อยเราไม่ว่าเราทำเวิร์กช็อปหรือจะพูดอะไรก็ตามอ่ะ สิ่งที่คนที่มาควรจะเขาควรจะอยากได้ครับควรจะถามเขาควรจะต้องการ
อ่าฮะ ครับ
ไม่ใช่ว่ารอให้พวกเราคอยป้อนว่าอะไรคืออะไร
อืม
อย่าทำอย่างนี้นะอย่าเป็นอย่างนี้นะ
อืม อืม
ถ้าทุกคนมาแล้วมันเป็นเขาอยากได้แล้วเราให้เนี่ย ผมว่าผลลัพธ์มันจะดีที่สุด
อืม
แล้วก็สมัยผมเป็นนักเรียนเนี่ยไม่มีอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงประโยชน์ของงานนี้มันมีเต็มไปหมดอยู่แล้ว
ครับ อ่าฮะ
ก็ขอเชิญชวนทุกคน
ครับ
ผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับ ยุคนี้
ครับผม
แฮชแท็กว่า ศาลา inspiring space แล้วก็จะได้ไปโพสต์กันในFacebook
อ๋อ
ของเราศาลา inspiring space
ครับ คือตอนนี้มันเป็นโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ใช่ครับก็
ครับผมแต่เดี๋ยวมาร์คเขาจะเก็บตังค์แล้วนะ
เอาจริงเหรอ มาร์คซักเกอร์เบิร์กเหรอฮะ
มาร์ค เขาจะเก็บตังค์แล้วนะ
เก็บกี่บาทพี่
แต่จริงจริงจริงเขาบอกมานะ
จริงเหรอฮะ
ไม่จริง
เราให้คสช.จ่ายแทนเราได้ไหมคืนความสุข
ข่าวลือพี่บอกพี่ข่าวลือพี่ข่าวลือ ผมเชื่อถ้าเขาเก็บตังค์นะคนไทยเยอะมากที่มันไม่เล่นเลยเชื่อเลยมันไม่ยอมเสียตังค์หรอก
โอ้แต่มันติดไปแล้วนะตอนนี้
ใช่ไงแต่รถติดมาฝ่าฝนมาเพราะช่วงที่เดินทางก็น่าจะฝนตกลงมาหนักทีเดียวต้องขอขอบคุณมากๆนะครับเรามีแสงโสมคอยบริการอยู่นะฮะรวมไปถึงอาหารจากเพย์ฮาวด้วยขอเชิญได้นะครับ โอเคไหมครับ จะได้ไหมครับโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ แกจะเล่นสิแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะซักต่ออีกช่วงหนึ่งนะครับก่อนที่จะถึงคุณเล็กคริสซี่คาเฟ่นะครับโอเคครับขอบคุณทุกคนครับ โยนเข้าสู่